อย เปลี่ยนกับน้องฟาร์ม น้องปอยเปลี่ยนกับน้องเซเว่น เอาเย้
แม่ไม่มีหยุดเดี๋ยวนี้นะวรพิษบอกให้หยุดพูด
เอาแล้วครับ เอา
บอกให้หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หยุดพูด
พี่ใหญ่เอ้าเป็นอะไรพี่พี่ไปดูก่อนเร็ว
คุณเล็กกับคุณใหญ่มาเห็นก็พอดี
มานี่เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวนี่มา
แพลวเดี๋ยวแพลว
คุณยาย
แพลว
กลับมาแล้วเหรอคะ
อยู่เฉย
โอ้
แพลว
หยุดได้แล้ว
มานี่มา
แปลเรี่ยวแรงมาจากไหนเนี่ยฮะ
แยกกันเลยแยกกันเลย
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
พี่ เดี๋ยวก็ลืมก่อนอีกหรอก
หัวใจมันแปล แค่ไม่อยากปล่อยไป ได้ พบสาวไว้ตาหวาน
อยู่เฉย
ใจเย็นใจเย็นไม่เกี่ยวกับเรา
สวยจริงนวลน้องอยากจะมองนานๆเล่นเอาใจหวั่นใจไหว
จริงเหรอคะ
แผ่ว
สายตาผมจ้องมองเขม็น
กลัว
ใบหน้าขาดเล่นรูปลักษณ์
สวัสดีค่ะ
ดู คิ้วโก่ง
ไปไกลเขา
วงพัก
เจอตัวหนูว่าสิ
ดูแล้วน่ารักใช้ได้
ปล่อยหนูได้แล้ว
ก็อยู่เฉยๆสิ
ตาหนูร้องแล้ว
อ่ะเลย
เดี๋ยวก็ลืมจริงจนได้อะ
ตั้งสติดีๆ
มาใช้จริต มารยา
แต่เขาด้นกรเก่งนะ
มึงมันคิดการหลงฝูง
ลองดีๆอย่าไปหาเรื่องเขาสิ
ฉันยังไม่ได้หาเรื่องอะไรเลย โอ้โหขัดจังหวะถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงนครปฐมแล้วนะอ่ะร้องต่อ
นครปฐม
ไม่ใช่
แหม
ทำไมฮะ
อยากทำตัวเด่น
ไปไกล
เป็นนกยูงดูแล้วก็ไม่เรื่องเท่าไร
อยู่เดี๋ยวนี้นะวรพิษ
อดีตของเธอมันแย่ วรพิษ พ่อแม่ของแกต้องมีชู้
วรพิษ
เฮ้ย
โอ้โห
แพ้แพ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เล็กพูดอะไรเนี่ยฮะ
จะร้องไหม
ไม่
อ้าว อย่าไปหาเรื่องเขาสิ
ก็จริงเนี่ยพี่เล็ก
พูดจาให้มันดีๆหน่อย
มึงทั้งไร ที่อยู่
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
นี่พ่อก็ไม่รู้ไปไหน
มาฟังคำวรพิษ เข้ามาสะกิดปมหน่อย
ก็มาดิคะ
เราเป็นคนพูดน้อยเรื่องนี้ไม่ค่อย ยกให้
อย่าไปยุ่งกับเขา
บิดา มารดา ถือว่า สูงสุดใครมาย่ำยี จี้จุด
อย่าขยับ
ไม่อา
รอ
จ
รอ
จะหยุด
นี่
มือได้
ไม่เบาเลยนะ
ถึงเธอจะสูง ฉันก็ไม่สน จะตบแม่คนปากไว
เดี๋ยว
หยุด
ไม่ต้อง
หยุด
คุณ
ผู้หญิงแม่
คุณแม่มาแล้ว
ดูสิไม่เบาเลยเนี่ย
บอกให้หยุดยังไม่หยุดกันอีก